ดูเหมือนว่า Ford Ranger โฉมนี้จะเริ่มทยอยปล่อยของที่กักออกมาเรื่อยๆ ล่าสุดก็ได้ออกเครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของขุมพลังดีเซล มาดูกันว่ามันต่างกันตรงไหนบ้าง แน่นอนว่าจุดเด่นหลักมาอยู่ที่เครื่องยนต์ ซึ่งจะเป็นแบบดีเซลเทอร์โบคู่ 3.0 ลิตร V6 กำลังอยู่ที่ 250 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะเท่านั้น แถมมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time อีกด้วย นั่นแหละครับ เครื่องตัวท็อปมักจะได้อะไรที่พิเศษที่สุด แน่นอนว่าจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า ซึ่งหัวเกียร์นั้นก็ดูน่ารักนะครับ และที่สำคัญเวลาทำงานนะครับ ซึ่งตัวเกียร์นั้นก็จะเลื่อนเองโดยอัตโนมัติ โดยไม่ได้แบบว่ามาอยู่ on center เหมือนกับฝั่งโตโยต้า แต่ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าขุมพลังนี้จะอยู่ในรถรุ่นย่อยไหนให้ทายกัน 5 4 3 2 1 ซึ่งนั่นก็คือรุ่น Wildtrak นั่นเอง ซึ่งจะเป็นตัวท็อปรองจาก Stormtrak ดังนั้นจะมีออปชันบางอย่างที่เพิ่มเข้ามา นั่นคือ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4A ซึ่งแน่นอนว่าก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ พอบิดโหมดนี้ปุ๊บ ระบบนั้นจะตรวจจับถนนว่าโหมดไหนบ้างที่ต้องใช้ขับ 4 และที่สำคัญก็จะมีโหมดต่างๆที่เลือกค่อนข้างเยอะอีกต่างหาก เรียกได้เลยว่าถ้ามากับ V6 ทั้งทีก็ต้องจัดเต็มอย่างที่เห็นนี่แหละครับ อีกออปชันหนึ่งที่มาไทยอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4A หลักการง่ายๆครับ ก็คือว่าปกติแล้ว รถธรรมดานั้นเวลาเปิดไฟปุ๊บจะติดทุกดวง แต่สำหรับ Ford นั้นจะเลือกติดเฉพาะบางส่วนเพื่อ save ไฟไปในตัวอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นออปชันที่ช่วย save แบตอย่างแท้จริง ออปชันต่อมาต้องใช้การสังเกตอีกนิดนึง เนื่องจากว่ารถคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า ถ้าเกิดเห็นปุ่ม P แสดงว่ารถคันนี้ติดตั้งระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติมาให้นะครับ ซึ่งหลักการทำงานง่ายๆครับก็คือกดปุ่ม P ไปเรื่อยๆ รถนั้นจะจัดการตัวเขาเอง จนทำให้สามารถถอยจอดได้อย่างปลอดภัย และได้ข่าวมาว่าในอนาคตอาจจะมีการเอาออกด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตเลย นั่นก็คือล้ออัลลอยนั้นจะมีขนาด 20 นิ้ว และที่สำคัญตัวสีนั้นก็จะมาเป็นแบบสีเงินคล้ายๆกับกลีบดอกไม้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าลวดลายนั้นอาจจะดูสวยหรูนะ แต่ถามว่าชอบหรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วนะครับ สำหรับราคาจำหน่ายนั้นก็จะอยู่ที่ 1,519,000 บาท ต้องเข้าใจว่ารุ่นที่มาทำนั้นยังไม่ใช่รุ่น Stormtrak และถ้าถามว่ารุ่น Stormtrak ยังอยู่ต่อไปหรือไม่ แน่นอนนะครับว่ายังคงไม่หายไปไหน เพราะว่าออปชันบางอย่างนั้นรุ่น Wildtrak ยังไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคาอเนกประสงค์ที่ทำงานร่วมกับ roll bar ที่สามารถปรับความยาวได้ กับออปชันที่เกี่ยวกับส่วนพ่วงตั้งแต่กล้องมองหลังที่ช่วยตรวจจับว่ามันมีส่วนไหนที่ตรงกับส่วนพ่วงหรือเปล่า กับระบบเตือนมุมอับด้านข้างที่ทำงานว่า ในส่วนพ่วงนั้นจะมีรถมาข้างๆหรือเปล่า ก็ยังไม่ให้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจไปดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์วันที่ 27 มีนาคม ถึง 7 เมษายน ปี 2024 หรือจะไปที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศสำหรับรายละเอียดรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันในคันต่อไปครับ